การติดตั้งแอป Canva นะคะ ง่ายๆเป็นแอปนะคะ ตัดทำกราฟิก รูปภาพและวิดีโอนะคะ เราเข้าไปที่ Play Store ค่ะ แล้วพิมพ์คำว่า Canva นะคะ ค่ะ ก็จะมี Canva ฟรี อันนี้คลิกเข้าไปก็จะขึ้นตัวนี้เหมือนกันนะคะ แต่ให้เราไปตัวนี้ค่ะ Canva ออกแบบกราฟิกและวิดีโอค่ะ กดลงไปเลยค่ะ จะขึ้นมาให้เราติดตั้งนะคะ จะมีคำว่าติดตั้งเนาะ ให้เรากดคำว่าติดตั้งลงไปค่ะ แค่นี้เองค่ะ แล้วก็รอให้ดาวน์โหลดเสร็จสมบูรณ์นะคะ มันจะขึ้นเป็นเปอร์เซ็นต์แบบนี้นะคะ ให้เราดูนะคะ กำลังติดตั้งอยู่นะคะ ตอนนี้นะคะ ให้เราสังเกตตรงบริเวณนี้เลยค่ะ เขาจะมีเตือนให้เราตลอดนะคะ ถ้าติดตั้งเสร็จ มันก็จะขึ้นสีเขียวตรงนี้ ตรงคำว่าเปิด เรียบร้อยค่ะนะคะ ก็จะมีคำว่าเปิดนะคะ ให้เรากดลงไปที่เปิดเข้าไปดูที่หน้าแอปได้เลยค่ะ นี่แสดงว่าเราติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ง่ายๆค่ะทุกคน เปิดเข้าไปซิว่ามีอะไรบ้าง ค่ะ การติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะคะ มันจะมาขึ้นที่หน้าจอของเรานะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะมาโชว์ตรงนี้นะคะ เป็น โปรไฟล์เป็นให้เราเวลาที่เราใช้งานนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวนะคะ คลิปต่อไปนะคะ นี่จะมาแบ่งปันว่าการใช้คลิปแอป Canva เนี่ย เราใช้กันยังไงนะคะ แบบง่ายๆ วันนี้สวัสดีค่ะ